วิธีรับมือกับผู้ป่วยที่ไม่ยอมรับการรักษา การรับมือกับผู้ป่วยที่ไม่ยอมรับการรักษาดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากนะคะ เพราะว่าในบางกรณีเนี่ยอาจทำให้อาการของคนไข้แย่ลงได้ แต่เราสามารถช่วยให้ผู้ป่วยเข้าใจ และเปิดใจรับการรักษาได้ด้วยวิธีที่ถูกต้องค่ะ การที่ผู้ป่วยไม่ยอมรับการรักษามักเกิดจากความกลัว ความไม่มั่นใจในการรักษา และรู้สึกว่าตนเองถูกตัดสินจากผู้อื่นค่ะ หรือบางครั้งรู้สึกกดดัน และอาจรู้สึกว่าตนเองไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ ความรู้สึกเหล่านี้เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ค่ะ สิ่งสำคัญคือเราจะต้องทำความเข้าใจว่าในขณะนี้ผู้ป่วยกำลังเผชิญอยู่กับความวิตกกังวล และความกลัวอยู่ ในขั้นตอนแรกของการช่วยเหลือค่ะ เราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเรากำลังฟัง และเรากำลังทำความเข้าใจเขาอยู่ 5 วิธีการรับมือกับผู้ป่วยที่ไม่ยอมรับการรักษา 1. การแสดงความเห็นใจและการใช้ภาษาที่อ่อนโยน ให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าเรากำลังเข้าใจความรู้สึกของเขา เช่น ฉันเข้าใจว่าคุณรู้สึกหนักใจ หรือมันไม่ง่ายเลยใช่ไหม ที่จะตัดสินใจเข้ารับการรักษา การพูดคุยในลักษณะนี้นะคะ จะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าความรู้สึกของเขามีความสำคัญ และเขานะคะจะเปิดใจพูดกับเราได้มากขึ้นค่ะ ข้อที่ 2 การถามความคิดเห็นหรือเหตุผลที่ผู้ป่วยไม่เข้ารับการรักษา จะช่วยให้ผู้ป่วยระบายความรู้สึก การฟังอย่างตั้งใจและเต็มใจจะทำให้เขารู้สึกว่าเสียงของเขาถูกฟังและได้รับการเคารพ ซึ่งจะช่วยลดความตึงเครียด และช่วยในเรื่องของการสื่อสารได้ดีมากขึ้น เช่น คุณรู้สึกยังไงกับการรักษานี้ เราสามารถคุยกันได้นะ ว่ามีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกกังวล ข้อ 3 ให้ข้อมูลที่ชัดเจนและตรงไปตรงมา การให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับประโยชน์ของการรักษา จะทำให้ผู้ป่วยเห็นภาพ และเข้าใจความสำคัญของการรักษาค่ะ เช่น การรักษานี้จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการที่ดีขึ้น และสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ โดยสามารถอธิบายด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย และมีข้อมูลที่ตรงไปตรงมาค่ะ เพราะจะช่วยให้ผู้ป่วยมีข้อมูลในการตัดสินใจ และรู้สึกมั่นใจในกระบวนการรักษามากขึ้น ข้อที่ 4 การสนับสนุนจากคนใกล้ชิด โดยส่วนใหญ่ค่ะ ผู้ป่วยจะรู้สึกวิตกกังวลหรือกลัวเกี่ยวกับการรักษา ดังนั้นการแสดงออกถึงการสนับสนุนจากครอบครัวหรือคนใกล้ชิดจึงเป็นสิ่งสำคัญ เช่น การบอกผู้ป่วยว่าเราจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ และคุณไม่ได้สู้อยู่คนเดียว ข้อสุดท้ายค่ะ ส่งเสริมการตัดสินใจร่วมกัน คือการให้ผู้ป่วยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเลือกวิธีการบำบัดรักษา เช่น คุณอยากลองวิธีไหนก่อนดี หรือคุณอยากบำบัดรักษาที่ไหน การให้ทางเลือกจะช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกว่ามีอำนาจในการตัดสินใจ และทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้ถูกบังคับจนเกินไปค่ะ สิ่งที่สำคัญคือการเข้าใจว่าผู้ป่วยกำลังต่อสู้อยู่กับความยากลำบากอยู่ และการสื่อสารที่ดีจะช่วยให้ผู้ป่วยเปิดใจรับการรักษามากขึ้น หากคุณรู้สึกว่าการรับมือกับผู้ป่วยที่ไม่ยอมรับการรักษายังเป็นเรื่องยาก เพราะในบางครั้งผู้ป่วยมีพฤติกรรมที่รุนแรงหรือมีอาการทางจิตทำตามวิธีเหล่านี้แล้วก็ยังไม่สำเร็จ ดังนั้นนะคะ ทางญาติและคนใกล้ชิดจึงต้องหนักแน่น และยืนยันที่จะนำผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาต่อไป หากต้องการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เราพร้อมที่จะดูแลและช่วยเหลือคุณเสมอค่ะ